สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้าด้วยค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วค่ะกับคนเมืองขอนในต่างแดนนะคะ ตอนนี้กำลังว่าสิ กินกาแฟนะคะ อันนี้เป็น ครีมเนาะเดี๋ยวสิเอาเขาไมโครเวฟให้เขาร้อนจักหน่อยนะคะ ให้เขาอุ่นๆจักหน่อยนะคะ แล้วก็สิเอามา ใส่กาแฟนะคะ อันนี้เป็นกาแฟสดนะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะ เมล็ดกาแฟสด หอมค่ะพี่น้องตัวนี้หอมมากๆเลยค่ะ และคิดว่าหลายๆบ้านก็คงสิมีแบบนี้แหล้วเนาะ ตอนเช้าๆมานะคะ พี่น้องก็ได้กาแฟสักถ้วยเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องออกไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะคะ พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนะคะ น้ำแข็งมื้อนี้อากาศข้างนอกตอนนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศอ่า เก้าองศานะคะ เบิ่งน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วค่ะ ไป กาแฟของเฮานะคะ เบิ่ง น้ำ แข็งเริ่มละลายจากหลังคานะคะ นะคะพี่น้อง น้ำแข็งเริ่มละลายจากหลังคานะคะ อันนี้เป็นสภาพบ้านพักพี่น้องเบิ่ง ปีนี้ข่อยบ่ทันได้ปลูกผักอิหยังจักอย่างเลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ เพาะไว้หลายแรงค่ะ เพาะไว้แล้ว พอแต่ประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะคะ ข่อยก็เอาผักออกมาไว้ในบ้านผักเนาะ ก็เคยลงคลิปไปนะคะ แต่ว่าพอแต่สิได้เก็บผลผลิตแหน่ หนาวก็เริ่มมาอีกนะคะ ก็ต้องหาเครื่อง เอ่อ ทำความร้อนให้เขาเนาะ นะคะ นี่พี่น้องเห็นเขาเจ้าปั่นจักรยานบ่ อากาศเนี่ยเริ่มดีนะคะ บรรยากาศอยากเริ่มมีแสงแดดนะคะ คนก็สิออกมาเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านกันหลายขึ้นนะจักหน่อยที่ทำงานข่อยลูกค้าก็สิจองที่พักเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าสิมานั่ง กินบรรยากาศอาบแดดกันนะคะ นี่ล่ะพี่น้อง ส่วนนั้นก็สิเป็น ป่านะคะ ส่วนนั้นก็สิเป็น ป่าบลูเบอร์รี่หลังบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ น้ำแข็งก็เริ่มละลายแน่แล้วนะคะ ถ้าเมื่อใดมีแสงแดดเนาะ ปีนี้นะอากาศอยากแปรปรวนจักหน่อยค่ะ เอ่อ เพราะว่าปกติช่วงเมษาเนี่ยค่ะถ้าแดดออกนะคะ น้ำแข็งเริ่มละลายแน่นี่ก็สิแบบว่า เขาก็สิเริ่มแบบ น้ำแข็งเริ่มละลายเนี่ยก็สิแบบ ถ้าปกติซ้ำนี่นะคะ ถ้าปกติกลางเดือน เข้าหาปลายเดือนเมษายนนี่น้ำแข็งละลาย หลายเติบกว่านี้แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังยังหลายอยู่เนาะ อากาศอยากแปรปรวนจักหน่อยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศวันหยุดนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ไปขอ จิบกาแฟให้เบิดแล้วข่อยก็สิเข้าบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศอยาก ถามว่าหนาวบ่บ่ส่ำหนาวค่ะ แต่ว่าอยากอยากเย็นๆแล้วนะคะ เพราะว่าออกมาข้างนอกบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ พี่น้อง เนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย